AddOn Updater ผู้ช่วยอัปเดต Add-on มีเวอร์ชั่นใหม่ๆสำหรับ NVDA
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับสำหรับสายผู้ใช้งาน NVDA นะครับ Non Visual Desktop Access นะครับผมก็เป็น Open Source Freeware สำหรับพวกเรานะครับ ที่ใช้งาน Screen Reader ตัวนี้ก็ต้องติดตั้งส่วนเสริมที่เราเรียกว่า Add-on นั่นเอง แต่ส่วนเสริมหลายๆตัวก็ต้องมีการอัปเดตนะครับ การที่เราจะมานั่ง โอ้โห เข้าไปที่ปกติเราจะเช็คนะครับผมว่าจะมี Add-on ตัวไหนอัปเดตใหม่ก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ NVDA Community Add-on ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเช็ครายละเอียดแต่ละตัวว่ามีเวอร์ชันใหม่หรือเปล่าอัปเดตวันไหน แต่ผู้ช่วยแหมเตือนว่ามี Add-on ตัวใหม่อัปเดตขึ้นมาแล้วเตือนเป็น notification มาเลย มีนะครับ ชื่อว่า AddOn Updater วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดาวน์โหลดกัน ไปดาวน์โหลดยังไงครับผมก็ insert n หรือ cap lock n ครับ กด NVDA key บวก n
NVDA menu
NVDA menu NVDA menu นะครับ กดลูกศรลงมา
Preference sub menu P
ลูกศรลง
Tools sub menu P
เจอ Tool Sub Menu นะครับ ลูกศรขวาเข้าไป
View V
เจอ View Log ให้กดลูกศรลงจนเจอ Manage Add-on นะครับ
Speed Viewer Braille Viewer B
ลงไปลงไปอีก
Python Console Manage Add-ons
เจอแล้วครับ Manage Add-on Enter เข้าไปเลยครับ ป๊อป
Add-on Manager Dialog Install Add-on Add-on Updater Semicolon Status colon Enable semicolon Version colon 21.07 semicolon Author colon Joseph D Joseph dot D 22590 at mail
ตัวนี้ของคุณโจเซฟดอทลีนี่ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้แหละครับผมติดตั้งแล้วก็คือ
Add-on Updater semicolon
AddOn Updater แหมจะใช้เสียงตาทิพย์เลยนะครับ AddOn Updater นะครับ ตัวนี้แหละครับ ที่จะเตือนคุณว่ามี Add-on ที่อยู่ใน list รายการส่วนเสริม NVDA ที่คุณต้องอัปเดตอะไรกันบ้างอ่ะโอเคครับ เราก็แท็บไปที่คำว่า get add-on button กันเลยครับ
Add add-on but add-on help button Alt H Disable add-on button Alt Remove button Alt R
แท็บไปอีก ครับ แท็บไปอีก ครับ แท็บไปอีกครับ
Get add-on button Alt G
นี่นะครับตัวนี้เลย get add-on
Get add-on button focus Alt G
enter ปุ๊บเขาจะเปิดเบราว์เซอร์ตัวที่เราใช้เป็นค่ามาตรฐานหรือ default อยู่ปุ่ม enter ไปแล้วครับ
Profile 1 Doc loading complete Welcome to the NVDA Community Add-ons website
ผมเปิดด้วย Microsoft Edge เราจะมาสู่เว็บไซต์ของ
Welcome to the NVDA Community Add-on website
NVDA Community Add-on เว็บไซต์นะครับผม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของส่วนเสริมของ NVDA ครับผม เข้ามาแล้วปุ๊บ คราวนี้ผมแนะนำว่ากด heading ไปหา Add-on Updater โอ้ก็กด H H H ไปเรื่อยๆ จนเจอ Add-on Updater เจอแล้ว Enter เข้าไป หรือจะใช้รวมลิงก์ก็ได้นะครับ Insert F7 ครับผม Insert ค้างไว้ แล้วกด F7 หรือ Cap Lock F7 ครับ
Element list dialog preview preference 1 off
เราจะเจอ element list ขึ้นมานะครับ แล้วให้เรากดตัว A alpha ใครอย่าไปแปลนะครับ ถ้าแปลนี่เดี๋ยวเขาแปลชื่อส่วนเสริมอีกจะกดตัว A ไม่ได้ตามผมนะ กดตัว A จนเจอ add on updater นะครับผม A ไป
Add-on under development 2 of 100 level 0
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ A ต่อกด A
Atom 4 of 100 level 0
ไม่ใช่กด A ต่อ
Add-on documentation 35 of 100 level
ยังไม่ใช่อีกแล้ว A ต่อ
Add-on to element of selected text
อุ้ย อัน นี้ก็ add on to count element A ต่อ
Audio chart 42 of 100 level 0
กดตัว add on เยอะมากนะ ปัจจุบันส่วนเสริม NVDA เยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาลองศึกษากันไปเรื่อยๆ ร่วมกันนะ ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นน้องใหม่ของ add on for NVDA เหมือนกัน
Add-on Updater semicolon visited 48 of 100 level Input Add-on Updater semicolon visited 48 of 100 level 0
นี่ ตัวนี้เลย โอ้ มีของผมลิงก์เนี่ยลิงก์ที่ 48 จาก 100 แต่ของเพื่อนๆ อาจจะเหมือนเลยแตกต่างกันนะครับ ก็คือ add on updater เจอแล้ว enter ตึง
Loading complete Add-on Updater visited
นี่ครับ เขาจะอ่านของผมเป็น add on updater นะครับ ไม่ใช่ add on updater นะครับผมผู้ช่วยอัปเดตส่วนเสริม NVDA อ่ะ คราวนี้ Control Home มา ปั๊บ
Out of list visited link N
แล้วคราวนี้กดตัว H Hotel มาหาหัวข้อ
Add-on Updater heading level 1
Add on Updater Heading Level 1 กดลูกศรลงไปหาดาวน์โหลด
List with 3 items bullet author colon Joseph D
เนี่ยครับ คนที่ผลิตผลงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาคุณโจเซฟลีขอบคุณมาก ๆ ครับ
Bullet download
Bullet download กดลูกศรลง
Link stable version
ใครที่ Bullet download Stable Version รวมกัน อย่าลืมกด Insert V ให้เขาแยกออกมานะครับผม เป็นแบบนี้
Use screen layout on
ให้ use screen layout เป็น
Use screen layout off
layout เป็น off นะครับ แล้วคราวนี้เลื่อนลูกศรขึ้น ลง
Bullet link stable version
จะเจอ link stable version เจอ link stable version แล้ว enter ปุ๊บ ของผมใช้ Microsoft Edge หรือคุณใช้ Google Chrome ถ้าใครกดแล้วดาวน์โหลดอัตโนมัติก็จะไปเก็บอยู่ใน user folder โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า download enter ปึ้ง
Loading page Load downloading download complete จุด Press Ctrl plus J to go to download จุด
นี่ ของผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมปิดหน้านี้เลยนะครับ
Add-on Manager Dialog Get Add-on But Desktop of Studio
แล้วปิดตรงนี้ผมปิดไปด้วยนะครับผมปิดไปด้วย escape ออกไป คราวนี้ตัวที่จะได้มาผม Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว T หา
T D P C 2 of 26
This PC Enter เข้าไปปั๊บ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาโฟลเดอร์
DPC Win Items View List Documents Download 4 of 9
ดาวน์โหลดนะครับ เจอดาวน์โหลด Enter ปึ้งเข้าไปนี่
Download Items View List Today Grouping Expand AddOn Updater 21.07 N
เจอเลย เพราะ Windows 10 นะครับผมถ้าคุณตั้งในส่วนของกรุ๊ปแบบนี้ไว้ก็คือกรุ๊ปมาตรฐาน ไฟล์ที่ดาวน์โหลดใหม่ล่าสุดจะอยู่ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้
AddOn Updater 21.07 N AddOn Item Focus 1 of 3
Add-on Updater เนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ .nvda Add-on ถ้าคุณต้องการติดตั้งก็แค่กด Enter ตึ้งอ้าว ของผมไม่เกิดอะไร ขึ้น
Last month grouping F Today grouping Expand AddOn Updater
อ่ะ เอาใหม่ ปึ้ม
Add-on installation dialog. Are you sure you want to install this add-on? Only install add-on from trusted source จุด Add-on colon add-on updater 21.07 About add-on button alt plus
ก็ Add-on ตัวนี้เวอร์ชัน21.07 นะครับ AddOn Updater คุณอยากอ่านรายละเอียดก็อยู่ที่ปุ่มนี้ about เข้าไป หรือแท็บไป
Yes button alt plus E.
Yes ก็คือติดตั้ง ใช่แล้วจะติดตั้ง Space Bar หรือ Enter
Add-on installation dialog. You are about to install version 21.07 of add-on updater, which appears to be already installed. จุด Would you still like to update? Yes button alt plus E.
เขาบอกว่าเรามีติดตั้งอยู่แล้ว คุณจะอัปเดตต่อไหม คือผมมีอยู่แล้วครับอ่ะยืนยันการทับลงไปเลย Enter ซับปุ๊บ
In restart NVDA dialog change were made.
เขาก็จะบอกให้เรา restart NVDA ก็กด Enter อีกทีปุ่ม NVDA ก็จะปิด NVDA ก็เปิดขึ้นมาใหม่
P P A
โหลดตาทิพย์ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดหน้าต่างนี้ไป คราวนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
Start Window
มาแล้วนะครับ โอเค เมื่อมีในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ Add-on ที่เราใช้งานอยู่ เขาก็จะมีการเตือนขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Add-on ทุกตัวนะครับ ต้องมี Add-on ที่อาจจะอยู่ใน community ของ NVDA และก็ใกล้เคียงนะครับ ก็จะสามารถที่จะมีการเตือนขึ้นมาได้ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้มี 1 หรือ 2 Add-on ที่มีการอัปเดต กรุณาไปที่การตั้งค่าของ NVDA แล้วไปที่ในส่วนของเช็คเดี๋ยวเราไปเช็คกันดูว่าไปยังไงนะ ก็กดในส่วนของ NVDA key บวก N เมื่อมีการได้ยินการแจ้งเตือน เขาจะการแจ้งเตือนอยู่ที่ System Tray เป็นอ๋อขออภัยขออภัยนะครับผม อันนี้เสียงชัดเจนเลย ผมไปปัดถูกอันนี้ เราจะเป็นแบบเรียลไทม์เลยฮะให้ได้ยินว่าเอาน้ำมากินบนโต๊ะแล้วจะเกิดเหตุการณ์เงี้ย พวกเราเจอกันเป็นประจำเลย โอเค insert N
NVDA menu
NVDA เมนูกดลูกศรลง
Preference sub menu P.
Preference นะครับ กดลูกศรลง
Tools sub menu P.
To ตรงนี้นะครับ To sub menu ลูกศรขวาเข้าไป
View V.
แล้วกดลูกศรลง
Speech Viewer S.
ลงอีก
Braille Viewer B.
ลงอีก
Python Console P.
ลงอีก
Manage Add-ons A.
เราไม่เข้าตรงนี้นะ ลงอีก
Create Portable Copy C.
ลงอีก
Run Com Registration Fix Simple R.
ลงอีกครับ
Roll at Plugins R.
ลงอีกครับ
Check for add-on updates A.
นี่ครับผม check for add-on update ฟังอีกครั้งหนึ่ง
Check for add-on updates Menu item focus
check for Check for add-on update enter ไปเลยครับ เช็คตุ้ม
Add-on update check dialog checking for add-on up end add-on update dialog no add-on update available จุด close button alt plus C.
เขาก็จะแจ้งบอกผมว่าตอนนี้ไม่มี add-on update เพราะผมอัปเดตไปหมดแล้ว แต่ถ้าคุณได้รับการแจ้งเตือนมาเข้ามาในเนี้ยมันจะขึ้นเลยครับว่ามีตัวไหนอัปเดตบ้าง แล้วก็เช็คไว้อยู่ คุณก็ไปกด install แล้วหรือไปกดดาวน์โหลดอัปเดตกันได้เลยนะครับทำตามขั้นตอนอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีตัวไหนที่ผมแจ้งเตือนอัปเดต ผมจะมาทำให้รู้ว่า เอ๊ะ เวลาที่มีแจ้งเตือนทำยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ใครที่ติดตั้งส่วนเสริมอะไรอยู่แล้ว ลองเช็คกันดูใน Manage Add-on ว่าคุณมี Add-on Updater หรือไม่ ถ้ายังไม่มีติดตั้งนะครับ แต่ถ้ามีแล้ววิธีการที่เราได้รับการแจ้งเตือนแล้วจะมาเช็คว่า Add-on Update กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวจะอัปเดตยังไง เข้ามาตรงนี้ครับ Insert N มาที่เมนู Tool ไปที่เมนู Check for Add-on Update เข้ามา แล้วก็ดูครับว่าตัวไหนเราอยากอัปเดตก็กดอัปเดตทำตามขั้นตอนแล้วก็ Restart NVDA อีกครั้งหนึ่งก็ใช้งานได้แล้ว โอเค วันนี้มาชี้เป้า Add-on ดีๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักสำหรับตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เคยรู้จักแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่กับ NVDA ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมซีโชคบรินันท์จากบริการหมอคอม 1414 Plus ครับ สวัสดีครับผม
Close button focus alt plus C
อ่ะโค้ดก่อนนะ
Desktop list DPC 2 of 20.
หมอคอมรีวิว